สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แซม ยุรนันท์รักฝังใจเคยคบหาดูใจกับนางเอกสุดท้ายไปไม่รอดสำหรับนักแสดงหนุ่มแซม ยุรนันท์ที่อยู่ในวงการมานานแม้อายุมากขึ้นแต่ยังเป็นขวัญใจของสาวน้อยสาวใหญ่แต่คนรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่รู้ว่าเดิมทีหนุ่มแซมเคยคบหาดูใจกับอดีตนางเอกรุ่นใหญ่อย่างตุ๊กเดือนเต็มความสัมพันธ์ในครั้งนั้นตั้งแต่ฝ่ายชายเพิ่งจะเข้าวงการเป็นดาราใหม่ๆส่วนสาวตุ๊กเองก็มีละครและกำลังดังแต่ด้วยความที่วัยห่างกันพอสมควรสุดท้ายรักในครั้งนั้นก็ต้องจบไปซึ่งแซม ยุรนันท์ ภมรมนตรีนั้นจะเรียกว่าเป็นพระเอกอย่างเดียวคงไม่พอต้องต่อท้ายด้วยคำว่าตลอดกาลเพราะเจ้าตัวในวัย 60 ยังคงหล่อราวกับจุดเวลาเอาไว้นั่นเอง ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News ขอบคุณครับ